สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดง
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ผม
ับ
ะ
สวัสดีคุณพ่อแดงอีกครั้งนะครับ
พ่อแดงฝันแม่น
ค่ะ
มาตามอีกครั้งหนึ่งครับเจตังครับ
ค่ะพ่อแดง
ครับผม
พาเจตังมาเอาโค้งสุดท้ายครับผม
มาตามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ป้าเดินทางมาไกลอยู่ได้นี่จากกาฬสินธุ์พอได้พ่อ
ครับ
ปะโต
อืม
เอาอีหลีตัวเนาะ
เอาอีหลีตัวครับ
ครับมาแต่กาฬสินธุ์ครับ
ได้ยินว่าพ่อแดงนี่ฝันดีงวดที่แล้วก็ถือศูนย์หกบ่พ่อ
เจตังคนภูไทย
ครับผมมาหันเพิ่นให้เงินหกสิบบาท
ค่ะโอ้ยหนูก็เสียดายแต่พ่อหนูบ่ได้มา
บาทนี้ โอ้ยอันไปอันให้ผมไปเพิ่นมาบอกผมไปเบิ่งโพน
ค่ะ ค่ะ
บางฝันบางหัน
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาไปเบิ่งอยู่โพนเด้อว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ผมก็เบิ่งโพนเพิ่นเคยอยู่เคยกินแล้วนอนอยู่หันผมก็ไปหาเพิ่น
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเบิ่งคักๆมันไปอยู่ข้างหน่อไม้ข้างกอไผ่นะครับ
ครับ
ค่ะพ่อ
บาดนี้เพิ่นโอ้เบิ่งคักๆว่าซั่นเพิ่นจ่อเป็นหูเป็นหูคือเลขสี่บาดนี้
ค่ะ อืม
จ่อข้างๆเลขสี่มาก็คือเลขสาม
ครับ
ค่ะ
บาดนี้จ่อไปอีกคือเลขแปด
ครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้เป็นคลิปแรก
ครับ
คลิปแรก
ที่พอเที่ยงไหนมาติดตามเอา
ครับ
แม่นเจ๊ตังก็ได้มาอยู่
ครับ แต่โค้งสุดท้ายนี่พ่อ
อันโค้งสุดท้ายนี่บอกครับ
มีอยู่
ครับ
ฝันแนวไหนครับ
บ่พ่อ
ฝันอันผมไปอันจับกบจับเขียด
ค่ะ
เทวดาฝันเขาขั้วเพิ่นบาดนี้เพิ่นก็เลยบอกผมเป็นตรงๆโดด
ค่ะ
ไปจับกบจับเขียดอยู่ทางไหนล่ะครับพ่อแดง
ทงหน้าครับ
โอ
ตรงหน้า
ครับ
้
ผม
เทวดามาได้ใส่อีกบาทนี่ครับ
เพิ่นก็มาเทิงๆพุ่นนะครับ
ค่ะ
มาบอกผมมาเขาความฝันผมอีก
ครับ
ป่านนี้ว่าจำไว้ดีๆเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขนี่จำไว้แม่นว่าซั่นลูกหลานคือทุกข์คือยากแท้เพิ่นมาเนาะ
โอ้เพิ่นอยากซอยลูกหลานติพ่อ
อืม
ครับเพิ่นก็เลยให้ผมบอกความในความฝันผมเนาะ
เอา ค่ะพ่อ
เพิ่นก็เลยว่าเอาเจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
ครับ
เจ็ดศูนย์สี่
ครับผม
มาบอกอีกแล้วพี่น้องมาเป็นย่ำคงสุดท้ายบ่พ่อ
ครับผม
อันนี้เป็นเทวดา
อันตัวนี้เป็นของเทวดาเลยครับ
ครับ
อื
ตัวอัน
ม
สี่สามเจ็ดเอิ้นสี่สามแปดอันของอันปู่ผมครับ
โอ
ปูบอก
ครับ
้
ชุดแรกนี่คือปูบอก
ครับ
ชุดที่สองเทวดาบอก
ครับ
จะแม่นทุกข์จะแม่นยากว่าติพ่อ
ครับผมผมไปหาอยู่หากินนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอาเพิ่นเอาไปค้าๆเลยจำไว้แม่นเด้อถ้าไปถามก็บอกโลดแต่ว่าใจ
อืม
จะไปเขียนให้เพิ่น
ค่ะ
ให้เพิ่นเขียนเอาว่าซั่น
โอ
เขียนเอา
ค้รับ
โตใดก็พ่อ
เพิ่นมาลักษณะหยังคะ
อันสนะใส่สุดเพิ่นนะครับลงมาสุดคือเก่านะครับ
สีไหนพ่อ
สีขาวครับ
โอ้ใส่ชุดขาว
ครับ
โอ้แมนแมนแมน
เทวดานี่ก็สิใส่สูทขาวมีหมวกนำอยู่บ่พ่อ
แมน
มีหมวกอยู่ครับ
โอ้
เพิ่นใจลงมาเบิดสุดเพิ่นเด้อล่ะครับ
แสดงว่าเต็มยศเลยเนาะ
ครับ
เต็มยศเลย
เพิ่นมาโปรดมาผายเนาะพ่อพ่อเนาะ
เพิ่นลงมา
ครับ
เอาครับขอสองตัวหนะครับเพิ่นบอกตัวไหนครับพ่อแดงสองตัวนี่
อันสองตัวบ่ครับ สี่ห้าครับ
สี่ห้าสองตัว
ครับ ครับ
ปู่บอกหรือเทวดาบอกครับสี่หาน
เทวดาบอกครับ
เทวดา
อืมเลขเทวดาย้ำอีก
อืม อืมสี่ห้า
สองตัวให้อีก
สี่ห้าครับ
สี่ห้า
สี่ ห้าค่ะท่านผู้ชมนะคะ
อ้าว ลองเบิ่งครับ
พิจารณาเด้อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคุณพ่อฝันดีฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
คุณพ่อแดง
พ่อแดงพ่อแดงเนาะ
ครับ พ่อแดงพ่อ
ครับผม
ค่ะ
แดงปกตินี่ก็ไปหาขุดกระปูขาย
โอ
อืม
ครับพ่อได้เงินไป
้
อาชีพคุณพ่อแม่นบ่
ให้ลูกไปโรงเรียนแม่นครับเพิ่นบ่มีหน้าหรอกครับ
เจ้าพ่อเทวดาเพิ่นมาหาเนาะ
ครับหาเช้ากินค่ำครับ
อัน
อืม
ทั้งเทื่อผมก็ได้เบ็ดไปซีดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถือเบ็ดไปซีดป่านนี้เขาสิจับผม
ค่ะ
ไปซีดปลาห่วยหน้าครับ
โอ
ห่วย
เอาปลา
้
บ่ได้ไปสิ
หวยให้สิจับได้สิจับจังได
ผมก็บอกเลยว่าให้ไปแจ้งตำรวจ
โอ
มาว่าซั่น
อืม
ครั้บ
สิแจ้งคืนผมก็วาจั่งซี้
ค่ะ
เออ
มันเป็นที่
ครับ
ของเฮาไปหากินเนาะ
สาธารณะอันบ่พ่อ
ครับ
ของบ่แม่นห่วยพ่อห่วยแม่เพิ่น
ค่ะ
อืม
ห่วยหลวงห่วยหยังพุ่นตัว
ครับอันเพิ่นห้วย
ค่ะพ่อ
อืม
นั่นเพิ่นบ่ได้เลี้ยงปลาไว้บ่ซั่นบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้เป็นมาธรรมชาติ
มาธรรมศาสตร์
โอ้เอา
หวยสาธารณะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ทุกคนสามารถทำมาหากินได้
แนว เพิ่นก็ซื้อข้าวกิโลกินล่ะครับพ่อแดงนี่
ค่ะ
อืม
หาเช้ากินค่ำ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกปู่ผมว่าบัดนี้ให้แม่นๆเด้อปู่ว่าซั่น
เนาะครับเนาะ
ให้ เอฟ ซี ได้นำแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็ว่าให้เพิ่นดังไปโลดว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมก็บอกปู่
ค่ะ
ปู่ก็มาเข้าผมฝันเออแต่ว่าเจ้าบอกได้อยู่แต่ว่าอย่าให้เขียนเพิ่นว่า
ครับ
ปู่ผู้นี้เพิ่นบ่ให้ผมเขียน
โอ้บ่ให้เขียน
ครับ
ครับ
เอา
คือว่าผมเขียนน่ะมันสิออกจากผมไปเรื่อยนะ
อืม
โอ้
ครับ
อื
มันสิรวยมันสิรวย
ม
แต่ว่าเพิ่นสิบ่มาใกล้นะครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
คือว่าเพิ่นให้เป็นโตมาเนี่ยนะให้
อื
ครับ
จำบอกเพิ่นเอาโลดว่าซั่น
ม ครับ
เอาเลย
ครับ
เอาย้ำตัวเลขอีกแน่พ่อ
เลขอันของปู่บ่ครับ
ครับ
สี่สามแปดครับ
สี่สามแปด
ครับ
สองตัวเด็ครับ
สี่ห้าครับ
สี่ห้า
สี่สาม
สี่หานี่เป็นเทวดา
อืม
แปด
บอกครับ
แล้วก็สี่ห้านะคะท่านผู้ชม
ครับ
เทวดาบอกตัวไหนครับสามตัว
เจ็ดศูนย์สี่ครับ
เจ็ดศูนย์สี่เนาะ
โอ้สี่สามแปดเป็นเป็นเลข
ครับ
อัน
ของฟูครับ
ครั้งแรก
ครับ
คลิปแรกที่พอเที่ยงเนี่ยมาติดตามเอาเนาะ อ
ครับ
ค่ะ
ืม
เอาครับท่านผู้ชมก็มีของมาฝากพ่อแดงคือเก่าครับเนาะเพราะว่าน้ำใจ เอฟ ซี แอดมินของเฮาครับ
อืม ค่ะ
เห็นเพิ่นลำบากก็มีของติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆมาให้คือเก่าครับเนาะพ่อแดงเนาะ
หาเช้ากินค่ำเนาะ
อืม
ให้เลขให้เขาเด้อเนาะครับเนาะ
โอ้ยมื้อแรก
เนาะ
รวย
ผมก็สิจุดธูปให้มาผมแฮงมาแต่ไกล
โอ้ขอบคุณหลายๆพ่อให้
เออ ครับ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อพอเด้อ
ถือสามตัวเด้อพ่อเด้อ
ครับผมสิขอ
เลขเคยเข่าไก่เข่าคือเก่า
ครับ
จะตื่นจะท่วงลูกหลานเด้อครับเด้อ ขอเจ้าที่เจ้าทางคนนี้ครับ
ครับ
สิได้บอกเพิ่นน่ะมื้อแลง
ครับ
ค่ะ
ให้เขาเข้าเป้าเด้อว่าซั่น
ครับ ครับ
เพิ่นแฮงมาไกลว่าซั่น
แม่นครับ
ผมก็สิบอกเพิ่นจังซั่นนะครับ
ครับรวยยกช่องเนาะครับเนาะครับ ครับขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อแดงครับเลขสามตัวชุดเก่าครับเป็นผีเจ้าที่เจ้าทาง เขียนเลขเซนโพนครับแม่นครับ เอฟ ซี สี่สามแปด สี่สามแปดครับแล้วก็เทวดาครับเหาะลงมาบอกครับเป็นเจ็ดศูนย์สี่ครับเลขสองตัวนี่สี่ห้าครับนี่แหละครับแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ